สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
จ้า
สวัสดี
ครับ
จ้าจ้า
ค่ะ
ครับแม่
บัดนี้
ฝันดีป่ะแม่
ฝันดี
ฝันดีต้องงวดเลยดิครับ
อืมแต่ว่าไม่ได้เรียก
โอ้เอา
<laughs> ฝันดีซื่อ
ฝันตึก
ผู้เฒ่าสองคนสองคนผู้เก่าคันมันมันบ่ทันออกเก้าสองยายสิตีเลยว่าผู้เฒ่าสอง
ครับ อืม
อืม
เฒ่าเป็นเก้าสองมีสองคนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
บัดนี้มันน้อยพาไปเอาเงินไปเอาเงินใส่เสื้อเอาง่ายเถอะยายก็เลยว่าเนาะ
ไอไอฝันมาจากไหนก็แม่ความฝันที่ว่าฝันดีเนี่ย
ฝันเพิ่นว่าอั่นผู้เฒ่าสองคนตายเลยควักไปหา
ครับ
เพิ่นเลยว่าอั่นมามาพาไปเอาเงินพะนะไปเอาเงินไสล่ะพะนะมึงฟังฟังโลดนั่นเขาประกาศเลขสิออก
ครับ ครับ
ออกจั่งใดนี่ข้อยบ่ทันซื้อเลขอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
หั้นล่ะมึงฟังโลดเขาพวมประกาศว่าเลขสิออกตัวใดวิทยุดังดัง
ครับ
หมาหอนบัดนี้
โอ
โอ้โ
สะเด็
้
ฮ
ด
ค่ะ
อ่า
เลยบ่ได้เลข
ครับ
บัดคืนรุ่นมาสองคนมาอีกเด้อบัด
มาอีกบ่แม่
เออสองเฒ่ามาอีกเด้อบัดมามาพะนะมาอีกเด้อบัดมามากูสิพาไปเก็บเห็ดเด้อบัดนี้
ครับ ครับ
เห็ดอยู่ไสล่ะแม่ก็เลยว่าอยู่โพนกลางทุ่งพะนะ
ครับ
ไปคันแม่นไปบ่คืนย้านตายนำสองเฒ่าอยู่
อืม
อืม
ไปเลยไปนำเพิ่นไปแล้วเพิ่นเลยว่ากูพาไปเก็บเห็ดปวกพะนะ
<laughs>
ครับ
เอากระตามาว่าซั่นเด้ก็ไปกับเพิ่นเด้อบัดนี้
อืมค่ะ
อันอยู่ไสล่ะเห็ดปวกน้อยๆอยู่อยู่กลางทุ่งนั่นล่ะอยู่หานาบัดก็เลยไปย่างไปเฒ่านี้กับเฒ่าอยู่นี่ล่ะเอาตามาเอาตามาตั้งไว้เอามากูสิเก็บซอยโอ้ยอีพ่ออีพ่อเห็ดบัดนี้
ครับ อืม
เห็ดปวกน้อยๆเด้นี่
ครับแม่
เป็นเต็มเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่งามพร้อม
ครับ อืม
สั้นมีแต่ดึงขึ้นมาเนาะดึงขึ้นดึงขึ้นมันเป็นหมู่ได้เห็ดอันนี้เนาะ
แม่นครับ
เอาใส่ตาเต็มมอกกวก
ครับ
บัดนี้แต่เมียบัดเพิ่นว่าบ่เมียเมียจั่งใดหีนี่ก็เลยว่าเอ้าได้เห็นแล้วก็เมียเจ้าหั่นว่า
ครับ
บ่ได้บอกเลขบอกหยังบ่ทันได้เมียหัวกระจับห่วงกระตาหมาหอนอีก
ครับ โอ้
บ่ได้เลข
ครับ
ยังบอกว่าบ่ได้เลขไงยังว่า
อืม แต่ว่าฝันดีสองคืนติด
เออหมาหอนอีกบัด
เอาบ่แม่นเพิ่น
หมาหอนสามคืนดูดิ
ครับ อืม
นี่นี่อ้วนนี่
หมาหอน หมาหอนก็เลยเสด็จตื่นอีกบ่แม่
อืม ป๊าดกูสิได้เลขกูสิถามคือยายสิถามเพิ่นเด้
ครับ
ถามอยู่สองเท่านั่น
ครับ
รอบนั้นก็เพิ่นว่าฟังฟังเขาสิออกแล้วเลข
ครับ
ออกได้ข้อยบ่ทันได้ซื้อเลขอยู่ภาษาบาขึ้นเดียวเนาะ
ครับผม
เลขออกแล้วแม่มาฝันว่าโอ้ยสิได้ก็บ่ได้เลขเนาะว่าฟังฟังเพิ่นว่าบัดนี้อยู่ก็ดังเด้
อืม ครับ
บ่ได้หมาหอนก่อน
เอาผู้เฒ่าสองคน
อืมคันแม่นมาทันออกเก้าสองนี่สิอยู่เก้าสอง
ตีแม่ โอเคเป็นเก้าเนาะ
อืมบรรยายสิตีวางที่ผู้เฒ่าพาไปเก็บเห็ดนี่
ครับ ครับ
คันเป็นเห็ดปวกน้อยๆยายสิซื้อเก้าศูนย์เก้าหนึ่งตัวเก่า
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เดียวเด้นี่
ตีเอาแม่นบ่แม่
เพิ่นบ่ได้ให้เลข
อ่า ครับ
ว่าเฒ่าสองเฒ่าตายแล้วแหม
ครับบ่แม่นเพิ่นจะให้ตีเอาบ่แม่
กาคือบ่บอกเป็นโตนั่นเด้
อืม บ่แหล้วเพิ่นหาอยากให้แม่ใบตีเอา
ก็ฟังฟังนี่แหมวิทยุก็ดังบ่ได้เลย
เอา เห็ดนี่เต็มตะกะอ่ากะตาเต็มตาโอ
ตา อืม ตากะตามูนเพิ่นเอาให้นั่นล่ะ
้ ครับ
มันยังเต็มเพิ่นเพิ่นเจ้าเท่านั้นก็มาลงเท่านี้ก็มาลงตาเดียวกันยายก็เก็บ
ครับ
บ่หมดเฮ็ดหลายบ่ทันหมดอยู่
อืม ครับ
อืม
เพิ่นเลยว่ามันเต็มตาแล้วมาเมียพะนะแล้วจับห่วงกับตาขึ้นหมาหอน
ครับผม อืม
บ่ได้
อ่า
ยามใดก็บ่ได้เลขสองคืนบ่ได้เลข
โอ้ สองคืนเลย
อืมต่อกันผู้เฒ่าสองคนพร้อม
โอ้ ครับ
มันบ่ขึ้นมากูตายนำผู้เฒ่าซุมนี้ต้นนี้ว่าซั่นดอก
ผมว่าเพิ่นจะให้แม่ใบตีเอาละครับผมว่า
ว่าสิตีหยังหั่นเด้
ครับ
เก็บเห็ดมันสิบ่ห้าเจ็ดบ่แม่
จักอืมยายบ่มักไปฮอดพู้นข้อยว่า
อืม
อืม
ยายว่าผู้เฒ่าสองคนตายโดนแล้วแหม
อ่า
อืมครับ
โอ้ผู้เฒ่าสองคนนี่ตายโดนแล้วบ่
ตายแต่โดนแล้วได้สิบกว่าปีแล้ว
โอ้
แล้วก็ยังไปอยู่วัดกูอยู่
ครับ
ก็ธาตุอิหยังมันอยู่หั่นเนาะ
ผู้เฒ่านี่บ่เพิ่น
แม่น
ในความฝันเพิ่นว่าจั่งใดก็พามาพาไป
สิพาไปเก็บเห็ด
พาไปเก็บเห็ด
เห็ดอยู่ไสเห็ดดอกเห็ดปวกไก่น้อยอยู่กลางทุ่งเพิ่นว่า
ครับผม
ก็เลยไปก็แม่นอีหลีเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่
อืม
อืม
ป๊า
ครับ
ดเห็ดอิหยังมางามคัก
อื
ว่ามันสิถูกอีกบ่แม่
ม
จักแล้วผู้ใดก็ว่ามันสิถูกเลขอีกบ่พะนะ
อืม
มันสิเลขตัวเก่าหั่นเด้เลขอันใดตีเอาเด้อ
โอ้ ครับอืม แต่ว่าแม่ใบมักเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
แม่นว่าผู้เฒ่าตายผู้เฒ่า
เพราะว่า ผู้เฒ่าตายโดดแล้วบ่สองคน ครับ อืม
ตัวเก่าแม่ว่าเก้าสองถ้ามันบ่ออกแม่สิบอกเก้าสองแม่นบ่
เออ
แม่นมันเพิ่นออกแล้ว
<laughs> เพราะผู้เฒ่าก็เป็นเก่าเนาะแม่เนาะ
ผู้เฒ่าสองคนเนาะอืม
อืม
จั่งว่าแหล้ว
เก็บเห็ดจะบ่เป็นเก้าเจ็ดบ่แม่
บ่ค่อยดอก เก้าเจ็ดติ
<laughs> อันนี้เป็นอ่าบ้าวเฒ่าตีได้อครับพี่น้องครับ <laughs> ครับ
ตีคือกันอยู่
เนาะแม่เนาะ
แต่ว่าบ่ทันว่าสิซื้อนะแต่ว่าซื้อพากันซื้อลอตเตอรี่อยู่
อ่า แต่ว่าคันมักคันมักแม่ใบมักนี่คือมักเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
แม่นเพราะว่าเห็ดปวกไก่น้อยฟังไก่น้อย
เห็ดปวกไก่น้อย ไก่กับเห็ดปวกไก่น้อย
อืม
ครับ
เลยว่าเห็ดปวกไก่น้อย
ครับ
มันเป็นเห็ดปวกน้อยแหมบ่ใหญ่เดะ
อืมเห็ดปวกน้อย
อืม
ครับ
ปวกไก่น้อยเอ้ยตีเก้าหนึ่ง
ครับ
เห็ดปวก
อืม
ไอ้เจ้าเลยว่าวนแปดเก้าหนึ่งบ่พะนะเอามันมาหลายแนวหั่น
อืม
อืม
กูตีให้ก็เลยว่าหันยายเอาใส่เนาะแปดเก้าเจ็ดแหม
<laughs> เอาครับไอ้มีคนมาถามความฝันยายเลยติครับหรือไปเว้าสู่เพิ่นฟังเพิ่นคือตีให้
บ่ยายตีให้แหมยายสิเอาแปดใส่ว่าว่าหันแหม
เอ อยายจะอ๋อวังนั้นอ๋อวังเมื่อกี้
งวดว่าหันน่ะที่ได้นี่
เนาะ แม่นแม่น
ยายมักแปดยายสิเอาแปดใส่
มักแปด ครับ
พอไปเบิ่งบ้านเลขเรือนหลังนั้นเขาเปิดประตูบ่มีคนจักคน
อ่า
หมู่แปด
เอางวดที่แล้วงวดที่แล้ว
แท้แลแล้วเอาแปดใส่
อ่า
เอ้ยแปดศูนย์เจ็ดแหม
เป็นแปดเก้าศูนย์อืม ครับผม
อ่าไม่บ่ได้ซ้ำมัน
ครับ
ก็ได้เลขพ่อใหญ่นี่ล่ะ
อืม
อันศูนย์เจ็ด
ครับผม
ได้สิบโต
ค่ะ
ยับบ่รอดเนาะว่าซั่น
<laughs>
ได้เจ้าของอืม
แต่ว่าหลังจากหวยออกกับฝันดีเลยตีแม่
อืมหันล่ะบ่ได้เลขยังว่า
สองคืน
อืมต่อกันแหมผู้เฒ่าสองคนคือเก่า
โอ้ ผู้เฒ่าสองคนมามาสองคืนเลย
มามาหาคือเก่าสองคืน
ครับ
มันหั้งบ่ได้ตัวเลขหั้นนะความหมาย
อืม ท่านได้ถามเพิ่น ผมว่าเพิ่นจะให้ตีเอาแหล้วแม่
โอ
บ่แน่เพิ่น้ว่าอาจจะตัวที่แม่ตีนี้มันอาจจะ
ย จักสิเก้าหยังแต่เก้านี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ได้ว่า
อืม
อืม
เก้าสิมีอีกศูนย์ก็
เก่าสิมีอีก
โอ้ยายมักเก้า
มีอีก อืม
เพราะว่า แม่เพิ่นเลยตีว่าผู้เฒ่าสองคนนี่ตายโดนแล้วเพิ่นบ่
โดนอีหลี
ตายโดนแล้ว
อืม
ก็เป็นศูนย์
อืม
เนาะครับแม่เนาะ
รอบแรกก็จะพาพาพาไปเอาเงินฟังเสียงว่าเขาจะออกแล้วเลขออกแล้วพันซื้อเลขหัวก็ออกก็วางทีแล้วเนาะ
ครับ ครับ อืม
ก็หมาก็หอนหมาหอนสองสามคืนแล้วเลย
ครับ อืม
แล้วฉันก็สินอนดีฝันอยู่อืมจังไหนว่าหมามาหอนทับแล้วนอนบ่หลับเลย
อืม ครับผม อืม
อันงวดบางหันที่ว่าอั่นผู้ปูนอะปูนที่เจ้าว่าอันนั้นบ่
ค่ะ
มาตื่นเช้ามาก็เลขออกคันสิว่าตีไปหลายคนสิว่ามันจะมันหลายโตสิว่าอั่นบ่ยาย
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
ก็เลยซื้อผู้เดียวก็เลยซื้อผู้เดียว
<laughs> เอาผู้เดียวแขนๆเลยเนาะแม่
<laughs> ครับ
อืมไปซื้อ
เอา แม่กะตีตีผู้เฒ่า ตายโดนแรกก็เป็นเก้าศูนย์
แม่น
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนาะแม่ใหม่เนาะ
แม่นตีส่ำนั้นล่ะ
ครับ ตีซ้ำนี่เนาะครับเนาะแม่เนาะ
อืมเตียวส่ำนั้น
อ่าเตียวซ้ำนี่ หาฝันถึงเพิ่นใหม่หาได้ถามใหม่เด้เนาะแม่ใบเนาะ
เนาะ มันนั่งโดนเนาะ
ครับอืม
มันนั่งโดนอยู่
แต่ว่าขันมักขันตีก็คือเป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนาะแม่เนาะครับ
อืมคันตีเด่น
เดี๋ยวบ่
ว่ามันเฮ็ดบวกให้หน่อยแหม
ครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้อครับท่านผู้ชมครับ
ยายว่า เดี๋ยวเด้อ
ครับผม
ค่ะ
อืมเมื่อใดตัวเลขเนาะหมาหอนก่อน้
โอ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแนวทางของแม่ใบฝันแม่นเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะแม่ใบ
แม่แม่
จักบ่จักได้คือเอามาปลูกเลยต้นละห้าสิบบาท
เพิ่นก็ฝัน ฝันแล้วเนาะค่ะแต่ว่าแม่ว่ายังบ่ได้ตัวเลขเนาะค่ะแต่ว่าแม่ก็แปลออกมาให้คือเก่าเนาะค่ะก็คือได้เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะแม่ใบเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะ
ว่า
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะ
แม่นั่นนั่นนะ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดี
เอฟซีบ่มาดอกเพราะว่า
ถูกหวยด้วยเงินไปนำกันในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ
งวดบ่หันบ่ถือบ่เข้าเขาบ่มาดอก เอ้าเฮาก็ก้มตามเฮาฝันเนาะ